到了，要下车的乘客，请您携带好随身物品，从后门下车。
ไปตลาด มาตลาด มาตลาดกับเอื้อยมาตลาดสดเลยเนี่ยอ้า
เขาบอกว่าเอาอร่อยนะ
เต่าด้วย อร่อยเหรอ อุ๊ย อุ๊ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้กับพี่พี่
นี่ก็เป็นทางลงรถเฉย
อันนี้คือมาคนเดียวโยเตียนให้ค่ะ
มาคนเดียวคือเก่งมาก
แนะนำหน่อยเอ่อ <laughs> บายบาย พี่แพรบอกว่าเราได้ได้อะไรอ่ะเนี่ยมะละกอเหรอ
มะละกอกับ
กับผักกาดผักกาดคั้นส้ม
กับพันธุ์ส้ม
เออ <laughs> สวยมาก อันนี้ก็เป็นหน่อไม้โอ้หน่อไม้ใหญ่มากเลย อืม เนี่ยหมักหมักอะไร มันมัน
แก้ว
มันเจล
มันแก้วแล้วลาวพูดว่า
อ่าไม่เต็มมือเลยนะ โชว์ของหน่อย โชว์ของหน่อย ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลย
ตกใจเลยโชว์ของหน่อย
โชว์ของที่ซื้ออ่ะ
โอ้ โชว์ของหน่อยน่ากลัวแล้ว
นี่ก็คือกำลังจะไปขึ้นรถเมล์กลับบ้าน รถเมล์จะอยู่มาจอดอยู่หันเนาะเราก็ขึ้นไปเดินไปทางนี้ แล้วก็จะหอด
เออ
เฮ้ย
ถุงมะนาวมีแล้วพี่เอากลับคืนไป
ยังไม่กด
ฮะ
เลยมินิมอล
ในระบบอะตัวมันเหมือนแบบแจ้งว่าหมดอายุก็คือต้องเอาวีซ่าไปต่อปีต่อปี
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ได้สิ
เออ ฮะ
เหมือนของหนูอ่ะหนูที่เปิดธนาคารอะไร
กุ้งแป๊บนึงนะสีฟ้า
กุ้งมันจะสุกแล้ว
สีฟ้า
ลานโจ
เพราะว่า
เออ
หลานหลานโจ้หยินหางหลานโจ้เจียวทงหยิน
มันโดนก็
ลานลานโจนี่มันเหมือนที่แจงบอกว่าต้องเป็นคนเดิมเพราะ
หาง
โอ้ย
อย่างของพี่ป๊อปเนี่ยไปต่อก็ผู้หญิงคนเดิมของพี่พี่ก็ต้องไปต่อที่คนเดิมแหละ
ไม่ถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ไปไปต่อที่คนเดิมเพราะว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้ detail ไม่รู้ detail ว่าเขาเปิดให้พวกพี่เป็นระบบไหนหรือว่าตอนนั้นน่ะ
อืมไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม
น่ากินมาก
ที่มัน ที่มันใช้บัตรพวกพี่ไม่ได้อะเขาอาจจะเอาบัตรของคนสือสีมาทำหรือว่าอัน
เออ ถ้าไม่เผ็ดก็ตามใส่อีก
เอาคนอื่นมาแทน
นั้นก็ได้
เอาแบบแซ่บๆเลยก็ได้
มาแทนได้แต่ว่ามันต้องรู้ว่าของใคร
เออ ถูกแล้ว
อันนั้นคือเป็นความลับของธนาคารเขาซึ่งเขาจะไม่บอกเราแต่วันนั้นน่ะที่หนูไปแก้อะ
อืม
เหมือนของหนูมันหนูเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ
อืม
หนูเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วเบอร์หนูมันไม่ได้อะแล้วหนูก็ไปแก้
เออ
ไปแก้แล้ววันนั้นเขาก็เลยแบบ บอกหนูว่าเดี๋ยวฉันจะให้ให้ขอเอาของซื้อสีให้นะแล้วหนูบอกว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นหนูไม่ใช้แอปก็ได้หนูก็บอกอย่างนี้
อืม
ก็เอาเอาของพาสปอร์ตเรานั่นแหละเพราะว่าเรามีปัญหา
อืม
วันนี้เผ็ดมาก
โอเค บอกว่าเผ็ดน้อย
<laughs> บอกว่าน้องมือ
เผ็ดน้อย
น้องมือหนัก
เวลาไปที่ไทยอีกถ้าบอกเผ็ดน้อยก็คือเผ็ดมาก
อ๋อ
แม่ค้ามือหนัก ไม่แต่ถ้าแม่บอกว่าไม่เผ็ดเลย ก็คือไม่เผ็ดเลยวะหรือว่าเผ็ดน้อย ก็ยังก็ยังมีเผ็ดอยู่ดี
เผ็ด อืมชิมได้ไหมคือจึงไข่เพนนึ่งกุ้งปลาหมึกแล้วก็ตำบักหุ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้มะฮุ่งมันไข่เครื่องมาละ <laughs> ไข่เครื่องมาละกำลังจะจืนไข่ก็คือจืนไข่หากระจืนไปเนาะแจมทามเจียวซีฟู้ดตำบักหุ่ง
ซีฟู้ดแซ่บเวอร์
นึ่งกุ้งกับปลาหมึกอันนี้กับทอดไข่มากิน
รอพี่แพรก่อน
ไม่เป็นไรกินก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ไม่ได้
รอกัน
ไม่ได้รอกัน
มากินเลย
ว้าว
ผักผักอยู่นี่เนอะ
ชิมชิมซีฟู้ดจะเป็นก่อนเพื่อน
เดี๋ยวกินให้ดูหน่อย
กินให้ดูหน่อยด้วยให้ดูหน่อยด้วย
พี่ป๊อปพี่แพรชิมให้ดูหน่อยแต่บะฮุงเผ็ดนะเผ็ดมากเลยบอกว่าเบามือเบามือไม่ได้เลยนะ
ได้เลย
ภูมิใจนะ
<laughs> ภูมิใจ
อร่อยอยู่นะ
เป็นแนวไหน
อืม
ไข่เครื่อง
อร่อยมาก
กินได้
กินได้
<laughs> มากินน้ำกัน
แซ่บเวอร์แซ่บมาก
ตำบักหุ่งจืนไข่แล้วก็
พี่จะร้องไห้กับความภูมิใจของหนู
ไม่อยากให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปเลยอ่ะ
เอาไว้
ไม่อยากพกแกมติดกลับบ้านทำอาหารอร่อยอ่ะ
ไม่อยากพบหนูด้วยหรอ <laughs> ลืมเลย
โอ้ลืมอยากลืมจะไปเลย ลืมพกกลับมา
กูจะสอนน้อยใจไง
ไม่
ไม่
อันนี้จืนไข่
อันนี้อร่อย
ฟัง
ข้าว อืมข้าวสวยอร่อยมาก
สอนเป็นคนหุงข้าวได้แบบ พอดีเป๊ะ
อื
ไม่แบบไม่แฉะแล้วไม่แห้งอ่ะหนูว่าหนูว่าอร่อยหนูชอบไม่เหมือนไม่เหมือนข้าวโรงอาหารนะไม่เหมือน
ม อืม ข้าวโรงอาหารจะแบบเละๆหน่อย
อืมแฉะ
แล้วเม็ดข้าวมันเหมือนจะเหมือนจะใหญ่กว่ากล้องไงไม่รู้
อืม
ปุ้ม
อืม
อืมข้าวมาก
อันนั้นมัน feel feel ข้าวหอมมะลิ feel นี้เลย
เออ
feel นี้เลย
ใช่ไม่เปียกไม่แห้งไม่แข็งคือแบบรสโอ้โหสวยๆอืม
อืม feel นี้เลย อ่าเขาเต็มที่
คือข้าวหอมมะลิเลย
อันเนี้ยกินเยอะๆ
กินไม่ กิน ไม่เยอะนะ
ขาดมันนาน
กินอะไรนะ กินเยอะๆค่ะนานๆกับกลับกลับกลับมีช่วงที่กลับคนนี้ไม่ได้กลับเลย
อันนี้ยังพอเข้าใจเพราะว่ากลับไงเออ ไม่ได้กลับเลย
ของค่ะคนเนี้ย ของขาดมาก
กินเยอะๆกินทั้งหมดนะอันเนี้ย
ตื่นเต้น อืมโหน่าจะน่าจะหมดแหละเนี่ยคนเนี้ยโซยหมดเลย
ไม่ต้องเหลือนะ พี่ป๊อปกินให้สมกับที่อยากกิน
อยากกินให้เพิ่มที่
เมื่อวานนี้อ่ะเกือบเกือบได้กินแต่ไม่ได้กิน
ฝนมันตกอะเนาะ เออรู้ว่าดูพยากรณ์อากาศก็เห็นบอกว่าตกเลย
ปวดมันดัง
อืม
อืม
เอาผักไหมแตงกวาอยู่นี่เนอะแตงกวากับ
อืมอืมอืมอุ้ยไข่ก็อร่อยอ่ะ
แตงกวาอยู่นี่อะแตงกวา
หลายอย่าง
ขอบคุณครับ
หนูใช้มือเลยเนอะ
โอ้ได้ไม่เป็นไรอุ้ยไข่อร่อยอ่ะ
ขึ้นฐานขึ้นฐานกินตามมาแกง
ไข่พี่เจนพี่แจมปรุง
อืม
อืม ใส่อะไรมีผัก
มีไข่
อืมผักบัว
มีอะไรบ้างเนี่ย
รสชาติคนเราปรุงเหมือนกันไม่เหมือนกันเหมือนของสอนอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่แบบ
อืม
เปรี้ยวนำ
นี่ใส่น้ำตาลไหมปะ
อ่า ไม่
ไม่ใส่ด้วยเหรอ
รู้ไหมเคล็ดลับคืออะไรคนอน้ำปลาจบ
อ่า
แค่นั้นเลย ทำไมมันดูหนัว
มันนัวและอร่อยเออ
ก็ก็ก็คนอมันมีครบแล้วไง
อืมอืม
คนอมันก็คือเขาเขาไม่อ่าของเราก็คือมันอ่ามันมีมันมีผงชูรสกับอันคงซึ่งคนอเราเราเรียกว่าอะไรผงปรุงรส
เออ อืมอืม
ก็คือมีคนอแล้วคือคือทำอะไรก็คือจบทุกอย่าง
อืม
ถ้าไม่ใช่คนอก็คือฟ้าไทยรสชาติเดียวกัน
เออ
รู้จักฝาไทยด้วยสุดยอด
ก็เราอะไทยปลอมเขาอะ โอ้ย
ขนาดซีฟู้ดเป็นของบ้านเขาเธอว่าเธอยังทำไม่เป็นนะเออ
อันนี้ อันนี้กินไม่พูดอะไรแล้วนะ
คิดดูสิ
อืมจะไม่พูดอะไรแล้ว
ไม่เอาทำอาหารไม่เป็นคนอื่นเขาก็ทำเป็นเพื่อนพี่ก็ทำเป็นแต่พี่ทำอาหารไม่เป็น
เอ้า อันนี้อ่ะถ่ายหรือยัง
อ่ะแล้ว
ส่งไปหรือยัง
ดังกินเสร็จก่อนเดี๋ยวส่งไปเขาบอกว่าจูเจอเขาทำไม่ได้เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไฟดับ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าถ้าหุงถ้าหุงทำไมทำไมทำไมไม่เอาออกหมดเลยอะเปลือกกุ้งมันจะได้ไม่ต้องแกะ
มาก
กลัวกลัวมันจะมันแห้งไปเหรอ
หนึ่งห้า
อืมเปลือกกุ้งอ่ะถ้าทำเนี่ยรสชาติมันจะยังอยู่แต่ถ้าเอาออกอ่ะเยี่ยม
หนึ่ง อันนี้ก็คือลืมใช่ไหม
ไม่นะ
ลืมตัดใช่ไหม
น่าจะใช่แล้ว
ใช้มือค่ะ sorry นะคะ
เฮ้ย อ่าไม่เป็นไรโอ้โห
มือเลย
มือเลย
ใช่ถ้านี่มันข้าวเหนียวนะป่านนี้ก็จบแล้วล่ะ
อืม
จิ้มซีฟู้ดโอ้โห สุด
อืม ลืมเอาอันกระต่ายที่เนื้อมาเอา
นี่อะไรอะ อะไรมันก็ได้
ถังขยะ
อ๋อถังขยะบอกอีกนะ
ถังขยะ แต่ที่นี้ละ เพิ่น
อืม
ก็เอาก็เจียมาห่องกับอะไรเพิ่น
เฮ้ยมัน
มันหอมแซ่บมาก
มันจะถืออันนั้นเขาจะหาถุงไหม
เดี๋ยวเราเพิ่นนั่งแล้ว
เขาจะหาถุงไหม
อร่อยอะไรเบอร์เนี่ย
อร่อยเหรอ
อืมอร่อยมาก
กินเยอะๆนะ
อืม
อ้าวมันไปเอาผักนี้มาได้ใส่เพิ่นมะนาวเขาให้ส่งผักกาดก่อน
<laughs> เห็นไหม
เขาสิขั้นเขาสิสั้นส่งผักกาดสุกิน ผักนี้นะ
ทำเป็นแต่ว่าไม่มีเวลา
อืม
มะนาวเขาสิขั้นสุกินอุ้ยส่งผักกาดสูตรเขาแซ่
ทำอาหารมันทำ
บ๊อบบ๊อบพี่ไทยกับพี่ป๊อปได้ว่าเขาว่าอยู่ไทยไม่มี
บโป๊
อืม
ต
อ๋อไอผักไอผักอันนั้นไทยไม่มีไม่เคยเจอ
อ๋อ
กวางตุ้งที่อยู่ดอยดอยแม่สลองอ่ะหนูเห็นเป็นแพเลยคนคนคนที่มองคนมงเขาเขาอะไรอ่ะ
อืม
ไปทางเหนือหรือเปล่า
อ๋อคนมงเขาทำกันอ่ะหนูเห็น
เออ
ขายกันอย่างให้
อืม
ว่าพี่บอกไม่ที่ไม่เคยเห็น
อร่อยมากเลยนะ
พี่ไม่เห็นเพราะว่าพี่อ่ะก็เป็นคนไปตลาดสดเหมือนกันแต่พี่เป็นตลาดสดในในเมืองนะ
เคยเคยไปไหมแถวแถวแถวไปดอยไปดอยแม่สลองไปแถวไปแถวแถวทางเหนืออ่ะอยู่เชียงเชียงอะไรอ่ะแม่ฮ่องสอนอ่ะ
ยัง ยังยังพี่พี่ยังไม่ไปเหนือขนาดนั้น
ไปทางนั้นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยไปไปไหมเจอไหม
ไปแต่ว่าไม่ได้แบบแถวตลาดสดอะไรเงี้ยไปไม่
อ๋อ
คืออาหารที่นู่นอ่ะเขาก็จะมีผักดอยอันเนี้ยเขาเรียกผักดอยผักพวกเนี้ยมันเพราะว่ามันจะออกเวลาเราปลูกอ่ะมันจะเป็นแบบ
อืม อ่า
อันนี้เขาเขาเขาปลูกเขาไม่ได้ปลูกเป็นนามันบางคนเขาปลูกเป็นยูไฮยูอย่างมันจึง
ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนไทย
เอออยู่ไฮ
ขึ้นเออเป็นผัก อืมอ่ะ
อ๋อที่ไทยมีแต่อยู่ทางดอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เอ้ยกรุงเทพแม่งไม่เห็นว่ะ แล้วเขาเอามาทำเมนูอะไรบ้าง
อร่อย ก็
ทำต้มผักอร่อยมาก
อืม
ก็คือทำเขาเรียกว่าส้มผักส้มผักก็คือส้มผักอะส้มผักก็คือ
แกง
อืมอืม
ส้มผักผักอะไรผักดอง
ลองอือหือ
มันจะรสชาติคล้ายๆเหมือนกิมจิแต่มันจะเป็นแบบ สไตล์บ้านเราแต่อร่อยมากกิมจิคือ
โอ้
กิมจิต้องถอยหลัง
ถอยหลังเลยเหรอ
อืม หนูเป็นคนชอบกินส้มผักกาด ส้มผักกาดนี่อันอันผักกาดอันนี้มันมันมันใหญ่เนาะถ้าเป็นผักกาดคือบ้านเฮาหืนๆค่ะนะ
อืม อืม
ผักกาดหืนตัวนั้นน่ะแซ่บ เฮ็ดแล้วมันคือแบบได้กินส้มผักกาด สลัดไหม ไม่ได้ด่านะ
อืมได้ได้ได้
ไม่ได้ด่านะก็คือเอาผักสลัดไหม
สลัดไหม
เออ ซึ่งสลัดเขาก็ไม่เรียกผักเลยนะเขาก็เรียกสลัด
อืม
เออ ใช่ไหมไม่มีใครเขาเรียกผักสลัดอ่ะ หนูเคยได้ยินเขาแบบเออเอาสลัดไหมอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เอาสลัดไหมใช่ใช่ใช่ไม่มีแบบผักสลัด
ซึ่งคำซึ่งคำว่าสลัดก็คือเยอะ
ก็อย่างไอ้อะไรนะแหมตั้งแต่เขาเอาลำไยอ่ะมามาแบบมันแบบเอ้ยลำไย ลำไยโดนไปเลย
นี่หนูหนูจะบอกสูตรพี่เอาไข่พี่เอาไข่ทอดใส่ด้วยเอาไข่ทอดใส่ด้วยแล้วก็เอาส้มตำใส่ด้วยแล้วก็เอาไข่เอาอันเนี้ยใส่นิดนึงหรือไม่ก็เอาปลาหมึกใส่นิดนึงแล้วพี่พันม้วนม้วนอ่ะ
อืม อืม
ม้วนม้วนเข้ากันอ่ะ อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดแหยะนิดนึง
อืมงั้น
แล้วก็ทั้งคำหนึ่งอ่ะลองคิดดูสิ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ mix เป็นการ
น่าจะขนาดลองคิดดูดิ
อะไร
mix มันจะอร่อย
อ่ะลอง
แล้วก็เอาอันนี้ด้วยใช่ไหม
ไข่แผ่นไม่ไม่รู้ว่าไข่แผ่นไม่ต้องก็ได้ไข่แผ่นเป็นเครื่องเคียงก็ได้
อืมชิมเลย
อืม
เพราะว่าถ้ามันเยอะมันจะกลบเคลื่อนไงไข่แผ่นมันเป็นตัวกลบเคลื่อน
อืม
ใหญ่ไปไหม
โอ้ใช่แต่นั่นมันกำลัง
หนึ่งเอาไหมเตรียมตัวหนึ่งสองสามงัดเข้าไป
ใหญ่ไปไหม
อืม
อร่อย <laughs> อยากถ่ายรูปตอนนี้ทำแม่พี่ป๊อปดูเลย
ขาดของไงขาดมานานไง
อืม อืม
ขาดของมาก
ขาดมานาน
เนี่ยอยากกินอะไรลงมาทำที่นี่
อืม
จริงไม่ต้องเกรงใจ
หนูอยากทำข้าวมันไก่อะแต่ไม่มีเวลามันไม่มันได้ทำข้าวมันมันยาก
อืมทำได้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเกรงใจน้อง
ได้
เก่งว่ะข้าวมันยากเว้ย
มันได้ใช้เวลาหุงข้าวถ้าข้าวมันดีอ่ะก็ดีข้าวมันไม่ค่อยโอเค ข้าวกินคุณภาพไม่ค่อย
ไม่อืมไม่เหมือนไม่เหมือน
work เดี๋ยวเราทำข้าวมัน วันนั้น น้องๆมันทำกันที่หลังต้า
เอาเข้าอีกไหมเอา
หนูรู้มันบอกว่าเป็นข้าวมันนะแต่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะหนูว่าเป็นเพราะข้าวแหละแล้วข้าวผิด
อืม
โห พี่
เอาเข้าบอกนะ
ทุนที่หนูบอกว่าหนูจะยื่นให้น้องชายอ่ะทุนขงจื้ออ่ะ
เออ
เขาไม่ให้เขาไม่ให้คนลาวอ่ะมีแต่คนไทยยื่นได้ หนูแบบหัวร้อนมากเลยอ่ะ
ทำไมคนเราไม่ได้อ่ะ
ถ้าบอกว่าถ้าเป็นคนถ้าเป็นขงจื้อของเราอ่ะมันจะต้องไปติดต่อที่มหาลัยแห่งชาติอย่างเดียว
กินนะกุ้งอ่ะ
แล้วก็ ซึ่งคนเราก็จะกักจะกักทุนพวกนี้ให้คนที่เป็นนักเรียนของมหาลัยแห่งชาติเท่านั้นหรือไม่ก็เป็นลูกลูกหลานของคนแถวนั้นเท่านั้น
เออคือกักไว้
เขาจะไม่ให้คนอื่นเลยหนูหนูทักไปถามเขาบอกว่าโอเคคน
แล้วแล้วใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องเอาทุนทุนของจื้ออ่ะ
กุ้งสดมาก
ทุนของจื้อมันเป็นมันเป็นเป็นเป็นทุนที่เรียนปีเดียวได้
อืมภาษา อ๋อปีเดียว
อืม
อืม
หนูไม่อยาก
แล้วคนที่ให้ล่ะ
อีกอย่างหนึงมันถูกกว่ามันถูกกว่า ซี เอส จี เนาะ
อืม
ทำไมไม่ติดต่อไอตาโจ
พวกมันตอบเขามันตอบเขาว่าได้ไง
บอกว่า
มันว่า มันเงินเงินมัดจำเงินพันหนึ่ง
อืม
อยู่ในหลานโจได้แล้วเขาว่าต้องต้องในหลานโจต้าเสียบ่ บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าได้เมืองใดบ่ฮู้บ่ฮู้เฮียนใด
อืม
มัดจำไว้ก่อนพันหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็เลยแบบโคลมต่อเลยนะคะ แล้วเราก็บอกว่าม่วนเขาอีก เขารู้สึกว่า
อืม
เราว่าแบบนั้นก็คือแสดงว่าเราเห็นแบบ คนน่ะแลนนำเราหลายแล้วสิแลนก็แลนมึงสิแลนนำก็แลนมึงบ่แลนนำก็แล้ว
แม่น แม่นเพราะว่ามีคนเอาน้ำลาย
จบ
คนนี้อ่ะเผยเผยเพศทุน เต็ม ใครก็รู้จัก
แล้วเราบ่แน่นอนว่าเราจะได้หลานต้าหลานต้านี่เขายากแล้วเราบ่ได้ไม่จำเป็นเอาเอาทุนนั้นนี่นี่ค่ะแล้วเขาว่าเดี๋ยวได้ทุนส่งเจอ
อืม
น้องบอกว่า ไม่ได้ ตัดโจทย์นะค่ะเป็นทุนอันนี้เนี่ยเราได้ไป ที เอฟ ซี คงจะบ่ไปรุ่นได้เพราะมันเป็นทุน ทุนของอันมหาลัยแห่งชาติเขาเจ้าไปเซ็นสัญญากันไว้แล้ว ลำบากลำบน
อืม
เขาไม่ได้ขี้ข้านคิดขี้ข้านลุกเมื่อย
แต่ว่าคนไทยยังขอได้ใช่ไหมอันนี้
คนไทยได้
ไม่ได้คนไทยได้กูบอกก็ดูใน YouTube
คนไทยเอเจนซี่ เอเจนซี่เยอะเอเจน
อืม
อืม
ซี่ของหงจื้ออะเยอะมาก
อืม
แล้วก็คือง่ายมาก
คือแบบไม่ไม่เห็นไม่เห็นรู้เลยนะว่ามีปัญหาห้ามแบบว่าไม่ให้ลาว
คุณ ไม่ใช่ว่าเขาห้าม
ไม่ไม่คือเขาตั้งเอง
คือทาง ทางขงจื้อขงจื้อมันเป็นสห
อันนี้อ่ะเหมือนน้องจะกินเยอะกว่าพี่ป๊อปกับพี่เพกับพี่แจ๋ม
อืม
สหสถาบันใหญ่ใช่ไหม
อ่าใช่
มันเป็นสถาบันใหญ่พอมันเป็นสถาบันใหญ่อ่ะเขาจะแบบฉันให้ประเทศพวกเธอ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 ไปบริหารกันเองนะ
อืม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 
อืม แล้วก็มันก็ขึ้น
แล้วประเทศก็ไปส่งอีกทีนึง
เออแล้วก็มันก็ขึ้นกับแต่ละประเทศแล้วแหละว่ามันไปถึงใคร
เข้าใจคือเขาคุณของจื้อคือไม่ไม่เกี่ยวหรอกแต่ประเด็นคือเขาส่งทุนให้แล้วไงแต่ละประเทศอะก็ไปแจกแจงกันเอง
อืม ไปไปจัดการเอาเอง
อืม หรือไม่อ่ะ ก็คือหนูอ่ะมีมีเอเจนซี่คนไทยจะวิ่งให้ใช่ไหม
อืม
วิ่งให้ได้แค่หนูต้องไปติดต่อกับ
อืม
พี่แจ๋มมาเขาตึงมา
คนที่ พอแล้ว ต้องไปติดต่อกับมหาลัยแห่งชาติเองแต่พอหนูติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าต่อให้มีคนวิ่งให้ก็ไม่ได้
อืมอืม เขาไม่ให้
อืมถ้าอย่างนั้นเธอก็ให้น้องชายเธอกลับมาเรียนที่ที่มหาลัยแห่งชาติสิ
อืม
เขาบอกกับหนูบอกกับหนูแบบนี้เลยบอกว่า
อืม
ถ้ามันไปเรียนมันต้องเริ่มใหม่ดิ
อืม
ถ้าเราพอเริ่มใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ทุนหรือเปล่า
อืม
ให้กลับไปเรียนมหาลัยแห่งชาติขึ้นขึ้นขึ้นมาเป็นนักเรียนของโรงเรียนนะแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหม
อืมเข้าใจ
แล้วแล้วมันทำแบบหรอ แล้ว ทีเนี้ยของที่อ่าปูนอ่าปูนมันมันมันวิ่งให้หนูอะเนาะเอเอเอเจนซี่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
อืม อืม
อ่า เพราะมันบอกว่าจะวิ่งให้อ่ะพอพอพูดไปอ่ะปูนมันไม่ได้เอาเยอะนะเขาบอกว่าสามหมื่น
อืม
หรือว่าสามคุยกันแค่ว่าสามหมื่นปีหนึ่ง
สามหมื่นต่อปี
แล้วถ้าหนูจะต้องไปผ่านมหาลัยแห่งชาติที่น้องหนูไปอีกก็ต้องไปหนูต้องไปให้ทางนั้นอีกอ่ะแล้วทางนั้นทางนั้นก็คือแบบเป็นคนลาวแท้ๆไม่ได้เรียกเงินลาวนะเรียกเป็นเงินดอลลาร์
อืม โอ้โห
พันดอลลาร์อย่างเงี้ยโอ้พันดอลลาร์มันก็ไปเป็นหมื่นหยวนแล้วอ่ะ
อืมแพงมาก
ใช่ไหม
เออไม่ได้เอาเป็นลาวนะเอาเป็นดอลลาร์โอ้โหอยากได้แค่ไทยเป็นดอลลาร์ก็โอ้โห
อืม
อืม อะไรของหนังนะ
รู้สึกว่าช่างเถอะ ไม่เรียนก็เรียน เหนื่อยเพราะว่าหนูก็วิ่งคนเดียวหนูทะเลาะกับแม่ด้วยแม่หนูไม่อยากให้น้องหนูเรียน
หมายถึงไม่อยากให้มาเรียนที่จีนหรือไม่อยากให้
ไม่อยากให้เรียนแล้วรู้สึกว่า เรียนไปก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยให้ไปหาเงินหาคำเพราะว่าที่บ้านอ่ะมันมีกิจการทำอยู่แล้ว
อืมอืม อ๋อ
ก็จะมีรถแทรกเตอร์ให้อยู่ที่บ้านแล้ว
เออเออ
รถแทรกเตอร์มีให้มีกิจการที่บ้านรอให้อยู่
อืมอืม
รอให้พวกเธอไปทำอ่ะ
เออเออเข้าใจเข้าใจ
แต่มันไม่มีคนทำตอนเนี้ย
อืม
ก็อยากให้น้องไปอยู่ไปอยู่ทำแบบให้น้องทำไปเลย
อืม
เพราะว่ายังไงหนูก็ไม่ทำอยู่แล้วไงถาหนูอย่างหนูหนูเป็นคนตะลอนไง
อืมอืม้
อืมเข้าใจเข้าใจ
จะให้หนูอยู่แค่บ้านอ่ะหนูไม่ได้หนูบอกอยู่ แล้วอยากให้น้องหนูไป
อืม
ไม่อยากให้เรียนต่อซึ่ง น้องอ่ะมันก็รู้เนาะเหมือนเราอ่ะอยู่บ้านเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ เบื่อทำอะไรซ้ำๆซากๆมันน่าเบื่อ
เออเข้าใจ
เราก็แบบเออเข้าใจน้องด้วยความที่แบบน้องมันก็อยาก
ออก
มันยังไม่ได้ใช้ชีวิตอ่ะมันอยู่กับแม่มันยังถึงสิบแปดปีอ่ะพอถึงสิบแปดปีจะให้น้องอยู่ทำงานต่อไปได้เลยอยู่กับตัวเองตลอดชีวิตอย่างเงี้ยแล้วมัน
อืม ไม่ไม่ได้เห็นอะไรเลย
เออมันไม่ได้รู้ว่าโลกภายนอกมันมีอะไร
อืม
เขาทำอะไรกันยังไงเขาทำงานกันยังไงมันไม่ได้รู้เออถ้าความคิดของหนูอ่ะ
ไม่ได้ออกมาเป็นโลกเลย
เออถ้าความคิดของหนูอ่ะหนูก็คือแบบที่เอาน้องมาเรียนที่จีนอ่ะก็คือแบบให้น้องได้มาดูว่าเขาเขาทำกันยังไงเขาเป็นยังไงโลกภายนอกเขามียังไงเออใช้ชีวิตยังไงแล้วถ้าแบบตัวเองแบบว่าเออทำทำงานข้างนอกข้างนอกเมื่อไหร่จริงๆค่อยกลับไปบ้างกลับเมื่อไหร่ก็ได้
ใช้ชีวิตยังไง
อืม
มันไม่สาย
อืม
ถ้าอยากให้ ให้ตัวเองมีแบบ
มีโอกาส
เอาตัวรอดเองถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแม่หนูยังแบบว่าให้น้องไปอยู่แบบนั้นตลอดอะ แล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีหนูไม่มีแม่แล้วใครจะ support นะ
อืม
หาอยู่นั่นแหละหาบอกว่าฉันเธอทำอันนี้ไม่เธอไปแบบไปชี้นำให้เขาอยู่นั่นน่ะ
อืม
แล้วถ้าไม่มีอะไรใครจะชี้นำ
อืม
ถ้ามันไม่หาไม่เอาตัวรอดเองอะ
อืม
หนูว่าความคิดของหนูนี่ไปสามสิบแล้วนะ
ใช่ความคิดถูกมากไม่เพราะว่าพี่ก็มีญาติเหมือนกันป้าพี่ก็ไม่ให้น้องพี่ไปไหนแล้วคือแบบมีธุรกิจที่บ้านซึ่งน้องพี่ก็บอกเนี่ยอยากมาเรียนจีนอยากไปเรียนนู่นเรียนนี่มันยังไม่ได้ไปเลย
เขาก็อยากหาผ่านประสบการณ์อะเนาะ
เขาไม่มีประสบการณ์เลยนะข้างนอกอ่ะ
เด็กครับเด็กทุกวันเนี้ยถ้าแบบพ่อแม่ปูทางให้เยอะมันไม่ได้พี่
อืม
ใช่เราเราสามารถ support เขาได้
แต่ถ้าเติบโตไม่ถ้าไม่มีพ่อแม่แล้วทำไงอ่ะ
เราสามารถ support เขาได้ในช่วงที่วัยที่เขากำลังแบบยังไม่มีอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะ
อืม
support เขาไปได้เรื่อยๆเหมือนหนูที่แรกหนูจะตัดหางไปวัดมันแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าน้องมันถึงสิบแปดแล้วไง
อืม
โตแล้ว
แต่เขาสามรอบแล้วนะต้องไปสั่งแล้วนะ
เออแล้วมันก็กินแล้วกินกินอะไร
ดี กินเยอะๆไปเลย
กินอะไรแล้วคือ
ไม่ไม่เข้าใจสิบแปดโตเหมือนกันนะโตโตแล้วนะโตมาหนุ่มแล้ว
อืมตัว
แล้วมันยังไม่มีความคิดเป็นของตัวเองหรอกพี่มันเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่เข้าหาขนาดน้องออกมาได้กินได้แปดเดือนอะจะผ่านสามยังผ่านยากเลยลูกบอกว่าเฮ้ย
อืม อืม
มันมันเดือนนานไปนะ
นานไปหกเดือนก็ได้แล้ว
นานไปนะเออ
จริงปีนี้ทำไมเรียนภาษานานจังน้องน้องเนี่ยก็เรียนมาแปดเดือนแล้วนะ
อืม
อืม
ยังไม่สอบเลย
แล้วหนู แล้วหนูก็ถามว่า เธอปกติอะ
ในหกสี่เดือนสี่เดือน
พี่อะหนูว่าผ่านหนูว่าผ่านตั้งแต่แบบสามเดือนแรกอะผ่านสี่จีอะ
อืมอันนั้นเธอเก่ง
เออแล้วทำไมทำไมมันยาก
ไม่สี่เดือนนะ
จริงเหรอพี่หกเดือน
สี่
สี่เดือนก็ พี่เขาให้พี่เรียนตามเรียกอะไรเรียนเรียนให้จบนะพอเรียนจบเธอปุ๊บก็สอบเลย
ก็แบบนั้น
ไม่ได้รีบไงพี่ไม่ได้รีบพี่เคยเห็นเพื่อนอยู่เหมือนกันเรียนแบบสามเดือนแล้วก็ไปสอบก่อน
อืมอืม เพราะเราอยากได้ทุนจริงๆไง ก็เลยรีบ
อ๋อ อืมอืมอืม
ของพี่แจ่มอะสามเดือน
อืม
พี่แจ่มก็
ได้แล้ว
คือแจงความคิดโตมากก็เลยอยากให้น้องแบบได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ไม่ก็แจงออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเข้าใจปะถ้าคนที่เขาออกมาใช้ชีวิตอะ
อืม
เขารู้ไงเขาเลยเป็น
อืมถูกต้องถูกต้อง รู้ไงว่าพ่อแม่เขาก็อยากให้ลูกสบาย
แล้วน้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
น้องเป็นเด็กผู้ชาย
เขาเป็นคนไม่กล้าพูดทำไมเขาถึงไม่ได้ภาษาจีนเขาไม่พูดไม่ออกไปคุยไม่ออกไปเจอกับใครแล้วเธอมาเรียนเพื่อทุกวันนี้ต้องด่า
แล้วแล้วอันที่จริงในห้องอะในห้องอะ
มีแต่คนลาวที่โรงเรียนนั้นนะคือหนู
โอ้ตายแล้ว
แรกๆอ่ะหนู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 เลือกผิดที่หนูไปเลือกที่แบบให้เขาไปกับ
อืม อยู่กับเพื่อนอืม
อืม เพราะว่าโรงเรียนนั้นมีแต่คนลาวแล้วคนที่แบบมีแต่คนลาวอ่ะ
เขาก็จะไม่พูดภาษาจีน
คนลาวสี่ร้อยกว่าคน
โอ้โหเสร็จ
อืม
เยอะจัง
เยอะเยอะเยอะอุ้ย
แล้วทีเนี้ยมันแบบเขาไม่พูดเขาไม่ได้ใช้ภาษา
อืม
ภาษามันไม่ต้องไหนอ่ะหนูบอกว่าไม่ได้ถ้าเธอทำแบบนี้มันจะเปลืองตังค์ฉันฉันไม่เอาฉันส่งเธอเรียนทุกเดือนฉันก็ต้องอยากอยากได้เหมือนถ้าเราลงทุนกับอะไรเราก็อยากได้ผลประกอบอ่ะ
อืม อืมอืม
เราก็อยากได้ผลตอบแทนอ่ะ
ปลูกปลูกต้นไม้ก็อยากให้มันออกดอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ปลูกแล้วมันก็อยู่ที่เดิม
อืม อันนี้เราไม่ได้ขอให้เธอมากเราขอแค่แบบให้เธอสอบให้ผ่าน สี่จี เพื่อฉันจะได้เอา สี่จี ของเธอไปยื่นทุนอื่นทุนอื่นคือทำไมหนูถึงจะยื่นขงจื้อให้น้องเพราะว่าขงจื้อมันเป็นทุนเดียวที่เรียนภาษาปีเดียวที่ไม่ต้องใช้
อืม
สี่จี ยื่น
อืม
เข้าใจไหมทำไมหนูถึงฝืนเพราะเออว่าจะเอา
เข้าใจแล้วเพราะทำไมถึงจะเอาเออ
จะเอาทุนนี้ให้ได้อะ
อืม
คือตอนนี้ยังไงน้องหนูยังไงก็ไม่ทันสี่จีอ่ะด้วยความที่หนูวัดไปแล้วมันไม่ทันอ่ะ
อืม
มันไม่ทันตอนที่ทุนมันจะออกอ่ะ ซี เอส ซี มันก็ถ้าไม่ยื่นตอนนี้ไม่ทันแล้ว
อืม
เขาแยกกันตั้งแต่ตกปีแยกตั้งแต่ตอนเดือนอืม
ตั้งแต่มกราแล้วปีแล้วเออไม่ไม่ทัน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 ไม่งั้นก็ต้องต้องสอบสอบปีนี้หมายถึงว่ายังต้องปีหน้าต้องปีหน้าคือหมายถึงว่าถ้าจะยื่นก็ได้ปีหน้าแต่ต้องสอบแค่ตอนนี้สี่ปีอ่ะ
มันไม่ได้แล้ว แล้วก็คือน้องไปฟังแม่ว่าเลือกสายที่มันได้เงินได้คำได้ลูกเด้อ
อืม
ดันเป็นเลือกสายวิศวะ
ไม่ดีหรอกวิศวะลาวไม่ดี
วิศวะรถยนต์
โอเคเข้าใจแล้ว
ก็คือเธอเป็นวิศวะทางด้านรถยนต์แต่เธอจะต้องเรียนกับคนจีนโดยที่เธอพื้นฐานภาษายังเป็นแบบนี้คุยกับคนจีนไม่รู้
เออ
ไม่ได้
เรื่องแต่ต้องเรียนกับคนจีน
แล้วเรียนอย่างเนี้ยต้องไปประกอบเองอีกนะตอนเสงอ่ะตอนสอบอ่ะ
เออ
แล้วเธออ่ะขนาดหนูอะหนูหนูสภาพเนี้ยพูดภาษาจีนได้ขนาดเนี้ยหนูเรียนกับคนจีนหนูยังอยู่แบบเนี้ยแล้วพี่คิดกับน้องหนูเหมือนคนใบ้ที่ยังไม่รู้อะไรเลยที่ไปเรียนอ่ะอันนี้หนูหนูไม่ได้บอกว่าหนูคิดแทนน้องว่าเธอจะเรียนไม่รอดนะยังไงมึงก็ไม่รอดแต่ว่ามึงไปเรียนอะไรก่อนมึงไม่ฟังไม่เข้าใจอ่ะ
ยังจีบไม่ได้อืม เออ ไม่รอดหรอกไม่รอด พี่เข้าใจเพราะว่าขนาดภาษาจีนพอจะคุยรู้เรื่องเรียนในห้องเรียนก็แบบยังงงเลยว่า
เนี่ยสองคนนี้นั่งเรียนกันยังถามเลยอาจารย์อาจารย์อะไรอาจารย์เจนเกิดไม่รู้เรื่องเลย
ร้องไห้ ร้องไห้ แทนแบบว่าก็จะอยากวางแผนชีวิตให้น้องเลยแต่น้องก็ไม่มันจะได้เรียกว่าลดการเป็นห่วงไง
หนูหนูไม่ได้เรียกว่าวางแผนชีวิตหนูแค่รู้สึกว่าอันนี้มันยังไม่ดีพอที่แบบ
ก่อน
อืม
ฉันรู้ว่ามันอันนี้มันอาจจะเป็นเพราะสภาพสังคมหรือเปล่าทำให้แกแบบภาษามันไม่พัฒนาหรือมันเป็นเพราะแกด้วยอันนี้หนูไม่ได้กดดันน้อง
อืม อืม แต่เราว่าสังคมด้วยเพราะว่าเล่นสี่ร้อยคนเยอะนะเพราะว่าของพวกพี่พูดจริงตอนอยู่ในห้องคนไทยเยอะแต่ว่ายังดีที่ว่าคนไทยของพวกพี่มันแค่ยี่สิบคนแต่พูดเลย
ไม่แต่ พี่แพรแต่หนูบอกนะแต่ถ้าบอกว่าคนเราเนี่ยแต่ไม่รู้จักใครเลยเวลาถ้าเกิดมีปัญหาเกิดปัญหาอะไรเลยก็โทรหาแต่หนูอ่ะ
อืมเอ้า อ้าว
จะแบบว่า
แก้ไข
เฮ้ยลงที่เขาเนี่ยไม่ใช่อย่างจังสั้นจังสี
น้องยังไม่เคยมีแฟนไหม
อย่าง
น่ะสภาพนี้ไม่มีหรอก
มีเขาเคยมีแต่แบบเขาแบบเป็นคนที่แบบแฟนก็คือแบบ
ผู้หญิงคนจีน
เออ
อืมน่ะเห็นไหมคนลักษณะปุ๊บรู้เลยถ้าเคยมีแฟนแสดงว่าผู้หญิงจีน
อืม
ไม่เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปหาใครต่อใครไม่กล้าไปมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆไม่กล้าคนประเทศเดียวกัน
ใช่ ขนาดคนลาวด้วยกันมันยังไม่คุย
ยังไม่กล้าอันนี้พี่เข้าใจพี่เข้าใจแต่อย่างนี้ไม่ถูกเพราะน้องสิบแปดแล้ว
แต่น้องพี่แพรนะพูดเก่งมากเลยนะ
ถ้าอยู่กับคนสนิทแต่ถ้าสำหรับคนภายนอกไม่พูดไม่ได้พี่เข้าใจไหมเพราะพี่ก็พี่รู้ว่าพี่ก็เป็นจนภาษาพี่ก็พยายามจะคุยคือคุยกับแค่เพื่อนในห้องเรียนเท่านั้นที่เป็นคนต่างชาติเออก็คือใช้ภาษาจีนกับเขากับอาจารย์เพราะคนภายนอกพี่ก็ไม่กล้าพูด
อืม
เพราะพูดไปแม่งเหมือนกับพูดไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย
นะ ก็แบบหนูรู้สึกแบบนี้แต่แม่หนูอะไรเป็นคนประเภทที่แบบ
ตามใจ
ขั้นเรียนบ่ได้มันก็บ่ต้องเรียนมันก็หูอยู่ว่าเป็นฝึกมาจ้ามึงเสียมันเรียนต่อเฮ็ดหยัง
อืม จะไปอื่นทำไม
เออมันเรียนบ่ได้ก็สู้มันเรียนมันไม่ดีไม่เฮ็ดเวียกมาพูดแบบนี้แบบนี้ใส่หูมันทุกวันอ่ะมันก็บอกว่าถ้าแม่ไม่จำเป็นอ่ะพูดอะไรไม่ต้องพูดต้องโทรมาด้วย
อืม อ่า อืมจริง
พลังที่แม่ให้เขาพลังลบไม่ใช่พลังบวกเลย
ไม่ก็แม่เอาคิดว่าไงว่ามึงจะไปหาเรียนทำงานอะไรเยอะแยะก็มาทำงานที่บ้านดิ แค่นี้แม่ไม่อยากให้มีคนไปขับรถไง
ขับรถ
เนี่ย
คนสอนรถสอนมันได้แต่งานนี้แต่หาคนนึงมันดิ่งมันแห้งจีนมันบอยูมันผูกกับอื่นบ่ได้มันบ่มีเวียกมันสอนให้มันบ่มีอนาคต
เออ
แล้วน้องทำมันบ่มีพื้นฐานนักอื่นจังแบบ
อืมไม่มีฐานอย่างอื่นเลยด้วย
อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ชมว่าตัวเองเก่งนะแต่หนูรู้สึกว่าถ้าอย่างหนูอย่างเงี้ยหนูไม่หนูไม่มาสายแพทย์อย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าไปสายอื่นได้ไงเออด้วยความเออ
อืมใช่ อืมเราเอาตัวเองรอดได้อยู่อืม
แล้วเพลงเนี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไปเจอสังคมมากมายอ่ะ
อ่า มันเลย
มันอาจจะแบบทำให้เราแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ในช่วงหนึ่งอ่ะได้แต่เหมือนน้องหนูอย่างเงี้ยมันแบบไม่เลยฉันที่นู่นฉันก็ไม่เคยไปอ่ะพี่คิดดูหนูอะไปไปมากรุงเทพอะเดือนละครั้ง
อืม อืม
อืมจากลาวกรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วน้องหนูยังไม่เคยยังไม่เคยไปแม้กระทั่งครั้งที่เดียวกรุงเทพแล้วหนูบอกว่าจะพาน้องไปเที่ยวนะหนูก็อยากให้น้องไปเจอสังคมที่กรุงเทพอะหนูก็แบบซื้อตั๋วเครื่องบินให้เอาน้องให้จองโรงแรมให้อย่างดีอย่างดีให้ไปเที่ยวไปดู
เออ อืมอืม อืม
ไปถึงกรุงเทพมานอน แล้วหนูแบบหนูหัวร้อนเนี่ยหนูบอก
ออกไปออกไปเที่ยวปะ
เออ
มาเมืองไทยไม่ได้มานอน ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้ก็เขาถามว่าเขาผิดไหมไม่ผิดแต่เขาจะรอดยาก
อืม
เขาจะรอดยากรอดยากก็แต่ถามว่า
แล้วมันจะโดนทำร้ายจากคนที่เขาแบบเขาจะโดนข่มขู่แล้วคนแบบเนี้ยจะโดนถูกกดขี่นะว่านะ
ถูกโดนกดขี่มันจะได้แค่ต้อง
อืม
ไม่ได้ต้องรีบแก้เพราะว่าน้องก็ไม่ใช่เด็กแล้วสิบแปดโตแล้วนะโตแล้ว
สิบแปดแล้ว
หนูพยายามพูดอยู่ว่าเห็นไหมที่ให้เธออะเดือนที่แล้วหนูบอกถ้าถ้าจะแบบ ไม่ได้ใช้เงินตัวเองอะ
อืม
หนูอะ
อืมเหมือนกันเหมือนกันให้น้องหมดเลย
ให้น้องหมดเลย ให้ให้น้องหมดเลยเงินในบัญชีอะบิวหายหมดก็คือให้น้อง
อืม อืม
คนที่เราบอกว่าเออเนี่ยพี่โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้
อืม
เนี่ยมันค้างตลอดโทรหาก็ไม่ได้เฟซก็แก้ไม่ได้อย่างเงี้ยผมค้างแบบเนี้ยผมต้องไปหาร้านแล้วแหละอ่ะไปถามร้านร้านบอกว่าเป็นเพราะไอ้ซิมอะไรข้างในมีปัญหาไม่รู้หนูไม่รู้หนูบอกว่าเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม
อ่ะสี่ร้อยให้ไป
อืม
เดี๋ยวก็อีกละ มันต้องได้ทำนู่นทำนี่อีกละแล้วบอกขนาดแกไม่ได้ไปอะไรทำไมแกเงินมันหมดวะคนอื่นเขาไปเที่ยวก็ยังไม่หมดอ่ะทำไมทำไมแกไปเที่ยวทำไมแกหมดพี่พี่เข้าใจว่าทำไมแกไม่ได้ไปเที่ยวเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วถามไปไหนบ้างเมืองหลูโจวพี่พี่รู้ไหมว่าทำไมหนูต้องกดน้องหนู
อืม
มันอยู่ในเมืองหลูโจวแล้วโทรมาถามหนูพี่วันนี้วันอาทิตย์พี่พี่พี่รู้ให้หน่อยหลูโจวมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างกูไม่ได้อยู่หลูโจว
เฮ้ย เนี่ยอืม
กูไม่ได้อยู่หลูโจวกูอยู่หลานโจว
ไม่ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจแต่ว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเขาไม่ช่วยตัวเองเลยนะ
อืมแล้วผมก็แบบมันจะได้ไม่คุยกับมึงนะถ้ามึงผ่านสิจีไม่ได้มึงต้องคุยกับกู
อ่า
กูไม่ได้กดดันแค่กูรู้สึกว่าทุกวันนี้มึงเรียนแค่เรียนภาษาอย่างเดียว
อืม
มึงไม่ได้เหมือนพี่ที่แบบว่าเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนตั้งยันสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เออ ขอข้าวอีกนิดนึง
มึงไม่ได้มีแบบ
เดินข้าวแล้วนี่เดินข้าว
นี่หรอ แล้วเขาก็แอบโกรธหนูแหละที่หนูพูดแรงใส่อะ
อืม
คือปกติหนูไม่พูดแรงไงแต่นี่หนูพูดแรงหนูกดดันเขาเอามันมันมันถึงจุดแล้วอะ
อืม มันมันมัน ไม่ไม่เอาจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเขาโดนตามใจเยอะนะน้องเนี่ยดูแล้วน้องโดนตามใจเยอะนะเหมือนด่าเขาแต่ก็ช่วยเขาตลอดนะแต่น้องเนี่ยไม่รู้สึก
อืม เขาก็อยากชนะแหละแต่เขาแบบอาจจะคิดว่าเงินสามหมื่นมันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจก็เอา อืม อืม
อะไร
อืม
แล้วพอที่เขาเรียก